สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกรหญิง รัตติรส คนการ หรือหลายๆท่านรู้จักในนามดร.ออยนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับขมิ้นชันละลายน้ำกับขมิ้นชันไม่ละลายน้ำแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันที่ถืออยู่ในมือตอนนี้นะคะ ชื่อว่า KAMINEX เป็นผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันละลายน้ำที่มีผลงานวิจัยรองรับ มี การประกวดรางวัลนะคะ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ของการละลายน้ำของขมิ้นชันถึง 40,000 เท่า และ ได้ขอยื่นจดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสาธิตผลิตภัณฑ์ KAMINEX ให้ดูนะคะ ถ้าเราเอาซองขอโทษค่ะ ถ้าเอาแคปซูลของผลิตภัณฑ์ KAMINEX นะคะ มาแกะละลายน้ำดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ สีนะคะ ก็จะเป็นสีแบบสีอัมพันธ์ สีส้มแดงนะคะ ถ้าดมดูเนี่ย ก็จะมีกลิ่นของขมิ้นชันชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้ออยจะมาเล่าให้ฟังว่าการที่มันละลายน้ำเนี่ย เราจะสังเกตได้อย่างไรนะคะ จะมีวิธีการสังเกตอยู่ 3 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือต้องใส การใสก็คือถ้าเรามองทะลุเนี่ย มันจะเห็นทะลุผ่านเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้ามองอย่างนี้เห็นหน้าออยเลยไหมคะ เห็นหน้าออยเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ข้อที่2นะคะ มันจะไม่เกิดการตกตะกอนนอนก้นของขมิ้นชัน ถ้าเราดูใต้แก้วเนี่ยก็จะไม่เห็นตะกอนขมิ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ข้อที่3 จะไม่เกิดการกระเจิงของแสงค่ะ ถ้าเราเอาแสงส่องนะคะ ก็จะไม่เกิดการกระเจิงของแสง จะเห็นว่าแสงเนี่ยมันจะทะลุผ่านเลยเห็นไหมคะ แสดงว่าโมเลกุล มันเล็กมาก เล็กกว่าความยาวคลื่นของแสงนะคะ นั่นก็คือเล็กกว่า 200 นาโนเมตร มันถึงไม่เกิดการกระเจิงแสงค่ะ ขมิ้นชันนะคะ ยิ่งละลายน้ำได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดูดซึมได้มากเท่านั้น ยิ่งดูดซึมได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งออกฤทธิ์ได้มากขึ้นตามลำดับนะคะ ยิ่ง ดูดซึมได้มากก็จะยิ่งออกฤทธิ์มากนั่นเองค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาแกะเปลือกแคปซูลออกมาแล้วก็มาลองละลายดูก็จะเห็นว่า มันค่อนข้างไม่ละลายน้ำ มันมีลักษณะที่ไม่ละลายน้ำหลายประการนะคะออยจะเล่าให้ฟัง 3 ประการด้วยกัน ประการแรกเลยก็คือ มัน ไม่ใสนะคะ มันมีลักษณะขุ่นค่ะ ถ้ามองด้วยตาเนี่ยมันก็จะไม่ทะลุค่ะ เห็นไหมคะ เห็นหน้าออยไหมคะ ไม่เห็นนะคะ แปลว่ามันขุ่น มันไม่ใสพอที่จะทะลุผ่านนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่สารละลาย มันเป็นสารแขวนตะกอนค่ะ อันที่สองนะคะ ถ้าเราดูก้นแก้วเนี่ย มันก็มีตะกอนเกิดขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ มีตะกอนขึ้น แสดงว่าโมเลกุลมันใหญ่มากเลยนะคะ มันถึงตกตะกอนขนาดนี้นะคะ เห็นกันจะๆเลยว่ามันตกตะกอน และข้อที่3มันเกิดการกระเจิงแสงขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ โอเค การกระเจิงแสงแสดงว่าโมเลกุลข้างในเนี่ยค่ะ มันเป็นโมเลกุลที่ใหญ่ การที่มันมีโมเลกุลใหญ่นะคะ เวลาไปเจอแสง มันก็จะเกิดการกระเจิงแสงขึ้น แสงตกกระทบโมเลกุลขนาดใหญ่ มันก็เกิดการกระเจิงขึ้นแล้วเราก็เห็นเป็นลำแสงอย่างที่แสดงให้ดูนะคะ ขมิ้นชันที่ละลายน้ำน้อย ก็จะดูดซึมได้น้อย ขมิ้นชันที่ดูดซึมได้น้อย ก็มีประสิทธิภาพในการรักษาน้อยเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าลองดมดู ไม่ค่อยมีกลิ่นขมิ้นเลยอะค่ะ